บทเรียนวิทยาศาสตร์น่ารู้ Watercycle วัฏจักรของน้ำ วงจรการเกิดวัฏจักรของน้ำ การเกิดน้ำ ในธรรมชาติ วัฏจักรของน้ำคือการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของน้ำ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากแหล่งน้ำจากธรรมชาติ บทเรียนวิทยาศาสตร์เรื่อง วัฏจักรของน้ำ The Watercycle คำศัพท์ที่น่ารู้เกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำ The Watercycle วัฏจักรของน้ำ Collection การรวมตัวของน้ำ Evaporation การระเหยของน้ำ Condensation การควบแน่นของน้ำ โดยหลักการเกิดวัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นจากน้ำในแหล่งน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ แล้วระเหยเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปในอากาศ จากนั้นไอน้ำจะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ และรวมตัวกันเป็นเมฆ เมื่อละอองน้ำในเมฆลอยไปยังท้องฟ้าและรวมเป็นจำนวนมากจนอากาศไม่สามารถรองรับน้ำหนักหรือพยุง จึงตกมาในรูปของฝน น้ำฝนก็จะไหลกลับสู่แหล่งน้ำ วนเวียนเป็นระบบเรียกว่าวัฏจักรของน้ำ ซึ่งมีหลากหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำ ได้แก่ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ อุณหภูมิของแต่ละวันที่ต่างกัน การเกิดลมพัดผ่านในแต่ละช่วงมรสุม ป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และพฤติกรรมของคนและสัตว์ ซึ่งมีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำทั้งสิ้น เรามาสรุปความรู้เรื่องวัฏจักรของน้ำจากวิดีโอนี้ครับ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
นับว่าน้ำมีความสำคัญต่อโลก watercycle วัฏจักรของน้ำจึงมีความสำคัญต่อมนุษย์และสัตว์ เพราะช่วยสร้างความสมดุลให้แก่โลก สร้างธรรมชาติที่ยั่งยืน ซึ่งมีหลากหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำ นักเรียนคงได้เรียนรู้จากคลิปนี้ไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนและจดจำเนื้อหาสาระความรู้วิชาวิทยาศาสตร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ